สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ ก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Alochar Channel ค่ะ ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะพอจะมาบอกวิธีดูเลขบัตร Mastercard นะคะหรือว่าตัวบัตร WeCash ผ่านทางตัว True Money Wallet นั่นเองค่ะทุกคนว่าเรานะคะจะต้องกดอะไรบ้างนะคะแล้วก็ไปที่ไหนบ้างค่ะ ซึ่งตัวบัตร True Mastercard นะคะจากตัวของ True Wallet เนี่ยบอกเลยนะคะว่าบัตรตัวนี้เนี่ยเป็นบัตรที่ให้เราเนี่ยสามารถใช้แทนพวกบัตรเดบิตนะคะหรือว่าบัตรเครดิตได้เลยนะคะทุกคนซึ่งจะบอกเลยว่าสะดวกมากๆนะคะเวลาที่เราจะช้อปปิ้งออนไลน์นะคะซื้อของออนไลน์เนี่ยก็สามารถนำเลขบัตรตัวนี้เนี่ยไปกรอกใส่ได้เลย แต่ว่าทีนี้หลายๆคนก็คงงงค่ะว่าเฮ้ยแล้วฉันจะดูเลขบัตรได้ที่ไหนนะคะ ดูเลขบัตรได้ตรงไหนนะคะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยพลอยมาบอกวิธีกันค่ะ ส่วนใครนะคะที่ยังไม่เคยสมัครบัตร True Mastercard หรือว่าตัวบัตร WeCard ของ True Money Wallet มาก่อนนะคะพลอยก็ได้มีการทำคลิปวิดีโอสอนเอาไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวพลอยเนี่ยทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ด้านล่างนะคะ ก็ไปดูคลิปนั้นแล้วก็ไปสมัครได้เลยนะ แต่ว่าก่อนอื่นนะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วแล้วก็ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งก็อย่าลืมกดทุกอย่างเลยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พลอยด้วยค่ะ ส่วนถ้าวันนี้นะคะ ใครพร้อมที่จะดูเลขบัตรกันแล้วนะคะ เราไปดูวิธีกันได้เลยค่ะ ไปดูกันได้เลย อันดับแรกนะคะ ทุกคนก็ให้เรานะคะเข้ามาที่ตัวหน้า True Money Wallet ได้เลยนะคะพอกดเข้าแอปพลิเคชันมาเรียบร้อยค่ะ ทุกคนให้เราเนี่ยไปกดที่คำว่าฉันนั่นเองค่ะ หลังจากนั้นนะคะเพื่อนๆเลื่อนลงไปเลยค่ะ แล้วหาคำว่า True Money นะคะ True Mastercard ของฉันค่ะทุกคน พอเรากดเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะเป็นหน้าตัวบัตร True Mastercard เลยค่ะ เวลาที่เราต้องการไปช้อปปิ้งออนไลน์นะคะ เพื่อนๆก็ให้เราเนี่ยกดที่คำว่าดูเลขบัตรนั่นเองค่ะ แต่ว่าอันนี้นะคะพลอยบอกไว้สักนิดนึงนะสำหรับการกดดูเลขบัตรนะคะ เพื่อนๆเนี่ยจะต้องมียอดเงินอยู่ใน True Money เนี่ยขั้นต่ำ40 บาทนะคะ ถ้าใครเนี่ยมีเงินอยู่น้อยกว่า 40 บาทแบบ 39 บาทอย่างเงี้ยค่ะ เราเนี่ยจะไม่สามารถกดเปิดดูเลขบัตรได้นะคะ โดยวิธีแก้ง่ายๆเนี่ยก็คือให้เพื่อนๆเนี่ยกดเติมเงินนะคะเข้า True Money Wallet นะคะให้เลย 40 บาทเท่านั้นเองนะคะ ก็จะสามารถกดดูเลขบัตรได้แล้วนั่นเองนะครับ ซึ่งอันนี้นะคะพอเนี่ยก็มีเงินนะคะอยู่ 69.76 บาทนะคะ ซึ่งก็เกิน 40 แล้วเนาะเราก็กดคำว่าดูเลขบัตรได้เลยค่ะทุกคน หลังจากนั้นนะคะเขาจะให้เราใส่รหัสพินค่ะทุกคนก็คือรหัสพินเวลาที่เราเนี่ยเข้ามาในตัว True Money นั่นเองเพื่อนๆก็ใส่เข้าไปได้เลยนะคะอันนี้พ่อขออนุญาตเบลอร์ไว้นะ โอเคค่ะทุกคนพอเรานะคะกดเข้าเสร็จเรียบร้อยค่ะเพื่อนๆก็จะมาเข้าสู่หน้านี้เลยนะ ในส่วนของหน้านี้นะคะก็จะเป็นหน้านะคะที่บอกเลขบัตรนะคะ แล้วก็เลข CVV นะคะแล้วก็ CVC ค่ะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นเหมือนเลขหลังบัตรอะไรแบบนี้นะคะ ก็คือเหมือนเลยนะคะ เวลาที่เราใช้บัตรเดบิตหรือว่าบัตรเครดิตนะคะ แล้วเพื่อนๆเนี่ยก็นำเลขตรงนี้นะคะ ไปช้อปปิ้งสินค้าออนไลน์ได้เลยเนาะบอกเลยนะคะ ทุกคนว่าสะดวกมากๆเลย และนี่นะคะทุกคนก็เป็นวิธีนะคะการดูเลขบัตรนะคะของตัวบัตร WeCard นะคะแล้วก็บัตร True Mastercard จาก True Money Wallet นั่นเองค่ะ บอกเลยนะคะว่าวิธีการดูเลขบัตรเนี่ยง่ายมากๆเลยนะสำหรับใครที่รู้สึกว่าเฮ้ยฉันอยากช้อปปิ้งไม่มีบัตรเครดิตไม่มีบัตรเดบิตนะคะก็สามารถมาใช้บัตรตัวนี้กันได้นะ บอกเลยว่าสะดวกมากๆค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะพลอยก็ฝากกันเอาไว้เท่านี้ค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ของพลอยก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามกันเอาไว้ด้วย ส่วนถ้าใครอยากให้พลอยทำคลิปอะไรเพิ่มเติมคอมเมนต์บอกไว้ที่ด้านล่างได้เลยค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะพลอยก็ไปแล้วค่ะทุกคนบ๊ายบาย